สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งเรือใหญ่พี่น้อง ใหญ่คักอีหลี พุ่นน่ะ เบิ่งนำกันเด้อทุกคน ใหญ่คักใหญ่แฮง เป็นครั้งแรกพี่น้อยที่ได้มาเบิ่ง เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งพี่น้อง นี่ทุกคน ความมันใหญ่ความมันยาว ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ยิ่งใหญ่อลังการพุ่นนะ แน่เบิ่งยังสุดหูสุดตา โอ้ความมันใหญ่ความมันสูงทุกคน พุ่นนะ ความมันใหญ่ความมันยาวทุกคนเด้ นี่เบิ่งพร้อมกัน สุดยอดเลย ป๊าดโถพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง สุดยอดอีหลีมีสองลำพี่น้องเอ้ยความใหญ่ สองลำใหญ่ขนาดแต่ว่าเขาไปข้างในบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องอยู่ข้างนอกเพราะเขาไปให้เขา สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งสูง พุ่นนะ ป๊าดโถ สุดยอดอีหลีพี่น้องความมันใหญ่ความมันยาว พุ่นนะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาทุกคน นี่ลำเดียวได้นี่ โอน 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 ป๊าดโถพี่น้อง อันนี้แค่ละแค่ลำเดียวเด้ทุกคนความมันยาวน่าจะประมาณร้อยเมตรละมั้งนี่ โหด แต่ว่าเขาไปข้างในบ่ได้ทุกคนเด้ เขาบ่ให้เขา ได้ถ่ายเบิ่งอยู่ข้างนอก พุ่นน่ะ ป๊าดโถทุกคน เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเนี่ยทุกคนเอ้ย เรือใหญ่ พูด ความใหญ่ความยิ่งใหญ่อลังการพูนอยู่พูนก็มีทุกคน สุดยอดอีหลี พูนน่ะความมันสูง โอ้ย พูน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 น่ะพูนน่ะพูนน่ะ พูนน่ะอันนั้นก็ลำหนึ่งพูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะ ป๊าดโถทุกคน สุดยอด คักแฮง อยากเข้าไปข้างในเด้ทุกคนเข้าไปบ่ได้เขาบ่ให้เข้า เพราะว่าเขาปิด เอาแบบบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากมาต้อนพี่น้อง เฮือใหญ่ ป๊าโธ่ แต่เสียดายอยากเข้าไปข้างในเด้เนาะ เข้าไปบ่ได้ นี่ ป๊าโธ่ พู้นข้างหน้าก็มีพี่น้อง แต่ว่าไปบ่ได้เด้ เขาเอาเชือกกั้นไว้ เอาไปบ่ได้พี่น้อง อ้าว บัดนี้ก็กลับกล้องพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เอาภาพเล็กๆน้อยๆ เฮือใหญ่มาฝากมาต้อนให้เบิ่ง คักหลายพี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็น สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ สองลำ โพน อ้าว พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เอาภาพภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากมาต้อน ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่า เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี โอ้ อลังการ สุดยอด